สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านดูพระเครื่องแล้วครับ ก็ วันนี้เนี่ยจะพามาชมเหรียญหลวงปู่ทวดนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องเป็นบอกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเดียวกับ เนื้อว่านนะปี24ที่เรา เล่นกันนะครับ แต่เนี่ยจะเป็นเนื้อโลหะครับเป็นเหรียญปั๊ม ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพระปี24เนี่ยจริงๆอ่ะ คือปลุกเสกประมาณปี 2522 นะครับ แต่ว่า กว่าจะให้จำหน่ายหรือว่าออกกล่องมาเนี่ยตรงกล่องมันจะเขียนมา เป็นปี24อ่ะคนก็เลยตีอ่ะเป็นพระปี24ไปอะไรเงี้ยครับ อย่างจริงแล้วคือปลุกเสกปี22นะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุรุ่นเดียวกับ เนื้อว่านปี24ฮะ ที่มีพิมพ์กลางพิมพ์พระรอดพิมพ์ใหญ่พวกนี้แล้วก็ ออกรุ่นเดียวกับพวกเม็ดแตง ทั้งเม็ดแตงเหรียญหยดน้ำ อะไรพวกนี้ครับมีทั้งเคลือบไม่เคลือบ แล้วก็เป็นเตารีด ปั๊มฮะเตารีดปั๊มเนื้อโลหะพวกนี้นี่คือ รุ่นเดียวกันหมดเสกพร้อมเดียวกันหมดนะฮะแต่นี้จะเป็นเหรียญเสมานะเขาเรียกเสมาใหญ่ ปี 2522 นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะเนี่ยเขียนว่าปี 2522 อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมยันชิดนะ ยันชิดก็คือดูตรงนี้ครับยันชิด นี่ครับยันชิด เดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ครับ อะไรติดเนี่ย เนี่ยยันชิดก็คือยันที่ ชิดตรงขอบข้างบนเห็นไหม คล้ายๆมหาอากาศอะแต่ว่าชนเส้นข้างบนอันนี้เขาเรียกยันชิดมันมียันชิดกับยันห่างครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยตรงคำว่าปี 2522 เนี่ยมันจะมีเส้นแตกอยู่ เห็นไหม แป๊บหนึ่งอ่ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ฮะ เห็นไหมฮะตรงหางเลข2อ่ะ มันจะมีเส้นแตกอยู่ แล้วก็ตัวหนังสือมันจะซ้อนๆกันเห็นไหมฮะ ไอ้ตรงเลข5เห็นปะมันจะมีคล้ายๆซ้อนๆอยู่อ่ะเป็นเนื้อเกินอยู่ข้างใต้ฮะ เนี่ยช่วงนี้ มีต้นซ้อนเนื้อเกินอยู่ เส้นแตกก็ หางยาวเนี่ยครับ มา122นี่หน้าจานทิมนะของปลอมก็มีนะแต่ว่า ตัวตัดไม่เหมือนนะตัวตัดเนี่ยเขาจะหักครึ่งอะ นี่ครับตัดปุ๊บแล้วก็ฉีกออกไป เนี่ยตัดแล้วหักแล้วก็ฉีก นะครับเห็นไหมหักแล้วก็ฉีกออก เหรียญก็หนาพอสมควรนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะแพงหน่อยครับ มันจะหลักหมื่นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้นะฮะเป็นทองแดงเงี้ย ถ้ายันชิดเนี่ยสวยๆก็ประมาณ พันเนี่ยประมาณพันไม่ข้าม 2,000 นะ ถ้าเกิดสภาพธรรมดาทั่วไปหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่ายันเป็นยันห่างหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ยังไม่ถึงพันนะหลักร้อยปลายๆหรืออะไรเงี้ย ถ้าไม่ค่อยสวยเลยก็อาจจะ ร้อยต้นๆนะ 400-500 300อะไรเงี้ย ผมถือว่าพระดีนะเพราะว่าพิธีดีมันมีหลวงปู่หมุน หลวงอาจารย์นอง พระสายใต้ครับสายเขาอ้อก็มาเสกกันปี2422เนี่ย ถ้าใครที่อยากได้เสมานะไม่ชอบแบบเนื้อว่านนะผมว่าอันนี้ สวยเลย เนื้อว่านก็เขาก็เล่นแพงกันจริงครับแต่ว่า มันก็ ชำรุดง่ายหรืออะไรง่ายหรือกับเหรียญเนี่ยมันก็จะ คมกว่าอะไรกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะเพราะว่าเนื้อว่านก็มวลสารดีเหมือนกันนะเพราะว่าเอาดิน97ผสมด้วยไง ก็ยังมีแบบเหลือบๆลุ้งๆนิดนึงนะ นี่หูเจาะปิ้นนะ เส้นหน้าผากของปู่จะคมนะ สภาพนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับไม่ได้จะสวยอะไรมากก็ เปิดนิดนึง แต่ก็พระไม่ใช้นะคือ เดิมๆเนี่ยครับแต่ว่าไม่ใช้อะไรแต่สภาพไม่ก็ไม่แบบ เคยเจออยู่นะเป็นลมดำแบบสวยๆเลยอย่างเงี้ยน่าจะแพงอยู่ ก็ถือว่า เป็นพระพิธีดี เหรียญหนึ่งเลยนะที่ว่า น่าห้อยบูชาเหมือนกัน กับมีอันนึงเป็นเม็ดแตงอ่ะเดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ดูว่ามีเม็ดแตง แบบเคลือบ ลงยากับไม่ลงยาอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะถูกหน่อยครับแล้วก็แต่ว่าก็จะเล่นบางพิมพ์นะบางบล็อกอะไรเงี้ย อันนี้ผมค้นเจอมาก็เลยหยิบมาให้ชมกันนะ ครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฮะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมีพระอะไรมาให้ชมเดี๋ยวคอยติดตามครับผมขอบคุณมากครับ